เก็บเสื้อกล้ามต่อ เก็บเสื้อกล้าม เก็บเสื้อในต่อ เมื่อกี้เก็บกางเกงในแล้ว <laughs> บัดนี้ก็สิมาเก็บเสื้อกล้าม อันนี้เสื้อกล้ามมีบรา มีเสื้อในในโต อันนี้เป็นเสื้อกล้ามธรรมดา แล้วก็จะเป็น อันนี้เสื้อออกกำลังกาย นี่เลย ห้อยไว้นำกันนี่ล่ะ เรียบร้อย ก็สามารถเก็บเสื้อชั้นใน เสื้อชั้นใน อันนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วก็จะเอามาห้อยไว้ ห้อยไว้ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อใน อันนี้เอาไว้ห้อยเสื้อชั้นใน มันก็สะดวกสบายนะแบบเนี้ย มันสะดวกสบาย สบายดี ใส่แบบเวลาหยิบมันก็หยิบง่าย ห้อยไว้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาหยิบก็บ่ต้องค้นบ่ต้องหา ก็จะใส่ตัวใดก็มาเลือกเอาเลยจั่งซี้นะ สบาย คือจั่งเขาเฮ็ดขายนะ เวลาเราจะหยิบใส่เราก็นี่ โอ้ กางเกงในเหลือ พับ นึกว่ามันพับหมดแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง นี่เลย สะดวกสบาย ห้อยสองตัวก็ได้ สมมติว่า มันจริงๆ มันก็แล้วแต่เราจะห้อยนะ สองตัว สามตัว มันก็สวยงามนะ เวลาหยิบใส่ก็ง่าย เลย เรียบร้อย เป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาหยิบใส่กะง่าย กะมาห้อยไว้ กางเกงไอเสื้อกล้าม เสื้อกล้ามพ่อใส่นอน ลูกใส่ไปโรงเรียน ต้องพับต้องเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาหยิบใส่ก็ได้หยิบง่าย นี่เลย ดมเบิ่งว่ามันอับบ่ <laughs> มักดมผ้าว่ามันอับมันหอมบ่ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันอับฝนตกอะเนาะ มันก็เลยแบบว่า ไม่แน่ใจว่า <laughs> มันจะเหม็นอับบ่จั่งซี้นะ งั้นก็ตากผ้าขนหนู จริงๆก็ตากไว้หน้าห้องแหละ เอามาตากไว้หลังบ้าน สบายใจกว่า พับแล้วก็เก็บไว้ให้เรียบร้อย อันนี้ก็กางเกง เกงนอนแม่ เกงนอนเฮาเองเฮาก็จะพับ บ่ได้พับระเบียบเรียบร้อยปานใดดอกก็คือแบบว่า พับไว้ พอแบบว่าหยิบได้ง่ายจั่งซี้นะ บ่ได้พับสวยหรูงามอิหยังดอก เกงนอนเฮาเอง ซักตากเรียบร้อยแล้ว เอามาพับให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยซื่อๆก็จะแยกไว้ล่ะเวลาเสื้อผ้าอันใดเสื้อผ้าผู้ใดจั่งซี้นะ พับไว้ให้แล้วก็จะบอกเขาว่าอันชุดนอนอยู่นี่เด้อ <laughs> กางเกงในเสื้อในอิหยังก็แบบทั้งถ้าเป็นของพ่อกับลูกอะพับไว้ให้เขาเก็บไว้ให้เขาก็ต้องบอกเขาว่ามันอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ จะได้หาเจอบ่ต้องมาเอิ้นเฮา <laughs> ผ้ามันหนามันก็จะอับแน่มันผ้าน่ะด้วยตัวผ้าเองอะมันจะอับอะแล้วมื้อนี้มันบ่มีแดดอะมันก็เฮ็ดให้ผ้าอับแน่จักหน่อย กางเกงลูกชายมันจะเหม็นอับแน่ล่ะผ้ามันหนาเกินอะผ้าหนา ขนาดใส่ผงซักฟอกแบบกลิ่นแฮงๆนะ น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆกะ ด้วยตัวผ้ามันเองอะ มันอับผ้ามันบ่ระบายผ้ามันบ่ดีจั่งซี้ มันก็เหม็นอับคือเก่าจั่งซี้นะ งานบ้าน ทำงานบ้านจ้ะ เดี๋ยวพับผ้าเสร็จแล้วก็ว่าจะทอดไก่เฮ็ดกับข้าวไว้ให้ลูกชายก่อน ไก่เมื่อวานทอด อร่อยดี มันก็อยากกินอีก ไปเสื้อใน อันนี้มันหลุด มันหลุดออกจากกันแล้วก็เลยหาแนวมามัดจองมันก็ยังใส่ได้แต่ว่าน็อตมันหลุดซื่อๆ น็อตมันหลุด มัดเอา อันนี้มามัดเอา อันนี้ก็เสื้อนอนแม่ ชุดนอนแม่ ขยับตัวออกกำลังกาย ออกกำลังกายด้วยการขยับตัว <laughs> ขยับเนื้อขยับตัว ขยับเนื้อขยับตัวแน่จักหน่อย แต่ผ้าบ่ทันได้รีด <laughs> ลูกใส่ชุดนักเรียนไป 2-3 มื้อล่ะ บ่ได้รีดให้เพิ่น เพิ่นก็ใส่ไป บ่ได้รีดให้เลย เพิ่นใส่ไปนะ บ่ต้องรีดก็ได้แม่ว่าซั่น ไม่ต้องรีดใส่ได้แม่ โอ้ย ลูกชาย ลูกชายรู้จักความอยู่บ่ใครเรื่องมาก เว้าง่ายอยู่ ย้องลูกอีกแล้ว โอ๊ย เดี๋ยวเขาสิหาว่าย้องลูกอีกแล้ว ย้องมัน เดี๋ยวเขาสิว่าย้องลูก <laughs> มันบ่ดี โอเค เรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จกับผ้า แต่ว่าต้องไปเฮ็ดกับข้าวต่อ ไปเฮ็ดกับข้าวต่อเด้อ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ จ้า บ๊ายบายจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆ